ท้ายทอยได้เราขยับหมอนอ่ะลักษณะนี้ นะเราก็จะนะ โดนแย่งนะ เนี่ยเราใช้มือนะครับ เป็นลักษณะเงี้ยมือซ้ายไล่แนวกระดูกด้านซ้ายมือขวาไล่กระดูกทางฝั่งด้านขวาเนี่ยขยับนี้เลย ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยไล่ เช็คดูกระดูกว่าเป็นยังไง เห็นไหมคนถนัดขวาจะมีด้านซ้ายจะกดเนี่ยเจอแล้วเนี่ย กดปุ๊บนะเราจะรู้เลยถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆนะมันกดปุ๊บเราจะมองเห็นออกว่าเป็นยังไงแต่ถ้าใหม่ๆเรายังไม่รู้ ยืดโยกเนี่ยไล่ขึ้นมาเรื่อยๆไล่จนถึง C1 นะครับไล่จาก C7 C6 C5 C4 C3 C2 C1 มันอยู่ก้านกระโหลกนะฐานกระโหลกอะยังไม่จับไม่ค่อยถึง ได้หรือยัง แล้วต่อไปยืนขึ้นเลยครับยืนขึ้น ยืนขึ้นก่อนยืดตอนนี้ยืนขึ้น ต่อไปให้เรามือไขว้ลักษณะนี้มือขวา ไขว้ไปทางหัวไหล่ทางด้านซ้ายมือซ้ายไปยืนด้านขวานี่ยืดก่อนนะครับก่อนที่เราจะกระโดด ยืดยืดยืดขึ้นตรงๆ1 2 3ไปด้านขวา 1 2 3ปล่อยลงยืดไปด้านซ้าย 1 2 3ตรงๆอีกครั้งหนึ่ง 1 2 3ไปด้านขวา
ใช้เอวช่วยใช้เอวช่วยใช้เอวช่วย
1 2 3 ไปทางด้านซ้าย1
ใช้เอวช่วย
2 3ทำทั้ง3รอบนะครับเรายืดอย่างนี้ครับ ตามลักษณะยืด1 2 3แล้วปล่อยลงครับดันไปขวาดันไปซ้ายพยายามใช้แรงเอวเรายืดเนี่ยนะครับลอง
ใช้เอวช่วย
ต่อไปได้ยัง เช็คกำลังแขนนะให้เรายืนลักษณะนี้ ซ้ายสู้ด้านซ้าย ขวาสู้ทางด้านฝั่งขวา ได้หรือยังครับ ต่อไปเราจะเริ่มฝั่งด้านซ้ายก่อนด้านขวามือนะให้เราไปยืนฝั่งด้านขวาตำแหน่งนี้ มือขวาจับไว้ที่ปก ท้ายทอย อย่างเงี้ย มือซ้ายอย่างนี้แล้วก็โค้งตัวให้ศีรษะอยู่ที่จุดตันเถียนอย่างนี้ นะเราออกแรงที่ไหนออกแรงที่เอว ลงไปที่ปลายจมูกลักษณะอย่างนี้ ลองเช็คกำลังแขนดู เนี่ยว่า แรงหายเลยหายหมดไม่ใช่ครับลง เนี่ย ยืนอย่างนี้ มือขวาจับฐานกระโหลกอย่างนี้ มือซ้าย
เข้าเหลี่ยมไม่ได้
เดี๋ยวไป วางตำแหน่งให้ถูกได้ลงเป็นแนวสีภาพผมนะครับ อะไรนะ มันจะต้องนี้ก่อนนะจับไปเร็ว นี่อย่างนี้เวลาจับเห็นไหม เนี่ยนั่นมือเรานี่
ยกหัวมือขวายกขึ้น
ย่อตัวลงนิดนึง
ยกคอขึ้นมาเลยยกทั้งหัวยกหัวขึ้นมา
ให้ลงนี้จับลงนี้ ถ้าไม่ติดนะมันก็ลงจะติดมันก็มีเสียงบ้างไม่มีเสียงบ้าง อีกด้านหนึ่งต่อไปเรามายืนตรงด้าน ซ้ายนะเหมือนกันเลยลักษณะครับเหมือนกันเห็นไหม มือซ้ายเราต้องทำเป็นลักษณะตัวซีจับที่ฐานกระโหลก
ยกหัวขึ้นมาให้ได้ก่อน ยกหัวขึ้นมาเอียงองศาให้ได้
ที่รู้สึกตัวเนี้ย
เอียงให้ได้ก่อน
เสียงเพราะมาก สู้
ยกหัวให้ได้ก่อนเลย
นะ
ยกหัวจำคำพูด
เนี่ยผมจับกระดูกนะมาแล้วครั้งแรกที่ทำที่พระอาจารย์จังหวัด อยู่กับคุณอะไรนะที่ ชุมพรโอ้ยผมจะร้องไห้มันแข็งมากเดี๋ยวนี้เห็นไหม
ยกอยู่นิ่ง
มันคืออาศัยประสบการณ์นะเหมือนนักมวยอะ เราขึ้นเวทีใหม่ๆนะมันก็เก้เก้กังกังแต่ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆเมื่อก่อนผมตามพระอาจารย์ออกหน่วยแต่ละครั้งเมื่อก่อนนะไปวัดธรรมกายเป็นพันน่ะ แล้วไปออกหน่วยที่วัดเสมิงอ่ะแถวนั้นวัดถ้ำหัวฤาษี600 700 คน 3-4 ชั่วโมงเสร็จแล้วไปก็5-6 คน7 คนคิดดูแล้วไอ้นั้นมันได้เหมือนกับเราได้ ฝึกประสบการณ์ไปด้วยนะก่อนที่เราจะทำอะไรให้เก่งเราต้องฝึกออกหน่วยบ่อยทำบ่อยๆให้เกิดความชำนาญแล้วมันสิ่งต่างๆมันตามมาเอง ถ้าเราทำอย่างนี้นะเราจะรู้เลยนะคนที่ติดสายมากๆไม่ต้องนวดเยอะอะแค่จับกระดูกคอนี่ปุ๊บ เส้นเอ็นเราจะมี electric นะ มันปล่อยปุ๊บออกมาเส้นนิ่มเลย นะเราทำไปถึงนี่นะ ต่อไปท่าก่อนนะครับแม่ขยับลงให้เลยเหรียญมานะครับ ต่อไปเวลาเราจับเนี่ยให้มือขวาอยู่ด้านบนถ้าเราถนัดขวานะอยู่ลักษณะนี้จับเป็นตัววี เนี่ยเป็นลักษณะนี้ ได้ยัง ต่อไปนะเราขยับตัว ให้มายืนอยู่นะครับยืนอยู่ตำแหน่งช่วงเอว เท้าขวากลับไปด้านนี้มือซ้ายลักษณะเหมือนกับเรือนนวดเนี่ย จับงี้แล้วได้ดันตัวเองมือ เนี่ยมือขวาเนี่ยอยู่ลักษณะ ตัวซียกลง เห็นไหมครับลักษณะนี้ เอาน้ำหนักบ่าเลยลงไป แล้วขยับลงมา ครั้งหนึ่ง โอ้ เบาเลย ไหนครับต้องกระโดดทีนะ ได้ไหมครับเราแค่ขยับถ้าเราถนัดขวาทำด้านขวาด้านเดียวแล้วไม่ต้องทำด้านซ้าย แต่ถ้าเราถนัดซ้ายทำด้านซ้ายนะเพราะแนวกระดูกสันหลังมีด้านเดียว นะครับเพราะเราชอบแต่ละท่านะมันก็ดูว่าถ้าเป็นแขนอย่างเงี้ยแขนขาเนี่ยทำคู่ นะแต่ถ้ามีเดี่ยวทำเดี่ยวนะครับมันไม่สามารถทำคู่ได้แต่ถ้าเราฝึกให้เกิดความชำนาญทั้งสองด้านได้ไหมได้แต่ส่วนใหญ่จะทำด้านใดด้านหนึ่งมากกว่า ได้ยัง ต่อไปมาตำแหน่งชกอิ้วนะครับยกขาขึ้นนี้แล้วเช็คกำลังขาสู้ สู้ เอาได้ครับตะแคงผมจะไปก่อนนะเนี่ยป้าจ๋านอนที่นี่แล้ว ให้นอนชิดติดขอบเตียงนะครับ ดึงหัวไหล่ด้านขวาชิดติดขอบเตียงจับลักษณะเป็นไงครับวางอยู่ที่ใกล้ราวนม เป็นลักษณะอย่างเงี้ยหรือจะไว้อย่างนี้ได้ ต่อไปก็มาไล่ตรงตำแหน่งช่วงขาเอาหน้าขาทางด้านขวาล็อกขาด้านซ้ายไว้นะ ล็อกขาด้านซ้ายไว้เห็นไหมขาก็จะเป็นลักษณะเลขสี่อย่างนี้ มือซ้ายอยู่ตำแหน่งหัวไหล่ทางด้านซ้าย มือขวาอยู่ตำแหน่งช่วงสะโพกลักษณะนี้เห็นไหมวางนี้ ก้มแขน นี่กดลงนะให้มันกดลงได้ไหมนะถ้ากดลงไม่ได้มันก็ต้องเป็นลักษณะท่าหนึ่งให้เป็นลักษณะนี้ให้หัวเข่านี่ลงไปข้างล่าง มือซ้ายอย่างนี้หรือเราใช้เนี่ยประคองแขนอย่างนี้ ยืดนะ ยืดสุดก่อนหายใจเข้าครับหายใจออก เช็คกำลังขา เห็นไหม ได้ครับค่อยๆเอาแต่ระวังตำแหน่งให้ถูกนะลงไม่ต้องถูกลงตำแหน่งขาไปเลยให้ลงไปแนวกระดูกนะครับ ด้านหนึ่ง ดันขาไว้ขาด้านซ้าย ล็อกขาทางด้านขวาไว้ ยืดสุดก่อน มือขวาจับลงมาหัวหลังทางด้านขามือซ้ายยืดเลยหายใจเข้า หายใจออกครับ สู้แรงสู้แรง สู้ วิธีการวางมือกระดูกสันหลังนะมันจะมีอยู่สองแนวนะแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้มือนะ ไปเป็นท่านั่งนะ มือตรงนะตอนนี้ มันจะยืดนะ คุณนัทคุณนัท คุณนัทคุณนัทยังไม่รวยเลยคุณนัท เสร็จแล้วลุกนั่งเตรียมตัวท่านั่ง
ใช้บ่อยๆอีกอย่างหนึงก็คือต้องใช้บ่อยๆ
นั่งนั่ง เชิญเลยครับ
หมดแล้วป๋าอาจารย์
นั่งไม่ถูก หันหน้ามาทางฝั่งนี้เลยครับนี่เป็นท่านั่งแล้วต่อไป นั่งนั่งนั่ง อันนี้จะเป็นท่านั่งนะครับเนี่ย หันหน้าไปฝั่งนี้เลย
อาจารย์ป๋า
ถ้ามองไม่เห็นย้ายไปตรงนู้นก็ได้นะ เตียงเนี้ยไปอยู่ตรงนู้นกับมุม ได้ได้ได้ ท่านั่งนี้ก็จะเหมือนท่านอนหงายครับเราจะเช็คกำลังแขนก่อนนะ ลักษณะการ สู้แรงนะการสู้ เนี่ยสู้แรงนะสู้
สู้ไหมสู้ไหมสู้ไหม
นี่แรงดีนะเนี่ย โดนยานัดเดียวนอนยาวเลยเนี่ยตอนนี้ แต่ต่อไปจะดีขึ้นนะเดี๋ยวดูสุขภาพคนนี้ต่อไปครับถึงเล็กแต่จิ๋วนะครับแข็งแรง ต่อไปนะครับให้เรายืนใช้เข่าทางด้านซ้ายนะดันนะยกขึ้นนะ เราจะเริ่มทางฝั่งขวาก่อนนะตรงนี้ล็อกด้านขวาลักษณะนี้ จับเป็นตัววีอย่างเงี้ย เรายืนวิธีจับก็เหมือนกันเนี่ยเราใช้ตัว C เนี่ยอยู่ที่ฐานกระโหลก
เข่าอยู่ข้างไหนหน้าไปทางนั้นนะ
มือซ้าย เข่าทางด้านซ้ายล็อกตรงนี้
เข่าอยู่ข้างไหน
เข่าซ้ายขึ้นนะครับเข่าซ้ายขึ้น
ต้องคนละข้างกับอาจารย์ถ้าเราหันหน้าชนกัน
ครับด้านขวาเหมือนกัน นะเหมือนกันนะครับเข่าด้านซ้ายทำด้านเดียวกันแต่อยู่คนละฝั่งเข่าด้านซ้ายขึ้นขาขวายืนขึ้นลักษณะ ตัวเลขสี่อย่างนี้ ถูกแล้ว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  แล้วก็จับมือถูกแล้วถูกแล้ว แล้วเราเอามือขวานะครับล็อกใต้คางอย่างนี้ นะจับนี้มือซ้ายจับที่ฐานกะโหลกยืดขึ้นนิดน้อย แล้วก็ไม่เกร็งแล้วก็ยืดขึ้น นะเราออกแรงไหนออกแรงที่เอวยกขึ้นเล็กน้อย เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ยกขึ้นนิดนึง แล้วก็เช็คกำลังแขนสู้ ได้นะ ต่อไปก็